ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาให้เดินดูตรวจแปลงแล้วกัน ตอนนี้ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ก็นอนไม่หลับ <laughs> แปลงแรกต้นสักก็ออกจะเหลืองหน่อยเพราะว่าให้น้ำเสร็จแล้วฝนพายุเข้านะครับ3วันติดเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ ก็คือฝนโดนฝนก่อนหว่านปุ๋ยแล้วให้น้ำกำลังจะหันมาให้แล้วเชียว นะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ใบนี่ เขียวสด นะเขียว แต่ไม่ได้แบบเขียวดำ เขียวดำเงาวับ ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวตอนเนี่ยเดินให้ดูนะอันนี้แปลงป่ามันนะครับเนี่ย ก็เหมือนกันหมดแหละนะครับเดี๋ยวเช้าก็จะค่อยถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมดเลยของแปลงแท้งน้ำนะครับเดินไปเรื่อยๆส่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเขาก็ลักษณะใบ แถวนี้มันไม่ค่อยงามนะครับข้างบนเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นยังไงนะ ดินไม่ค่อยมีความชื้นแต่แรกนะครับต้นมันเล็กเนาะ ส่วนข้างหลังนู่นอะเพียงอกนะครับอันนี้ก็เพียงเอว เนี่ยต้นเขาก็จะมีลักษณะ แบนนะครับ แบนเกือบทุกพันธุ์แหละถ้าเราปุ๋ยถึงนะครับปลูกระยะได้แบบ คือความสมบูรณ์ของต้นข้าวโพดนะครับไม่ว่าพันธุ์ไหนก็ตามเนาะ แบนนะครับจะมีลักษณะแบนขาว ถ้าม่วงแสดงว่าน้ำมากเกินไปฉ่ำมากเกินไปที่ ม่วงหมายถึงอะไรต้นมันไงครับเนี่ยต้นมันจะสีแดงนะครับเห็นไหม ถ้าออกม่วงนะยิ่งสี ลำต้นของข้าวโพด ไม่ขาวนะครับ แสดงว่าข้าวโพดเริ่มแกนนะครับเราต้องอ่านเกมให้ออกนะ ดูไปเรื่อยนะ ก็คือ ข้าวโพดเนี่ยลักษณะของข้าวโพดนะครับ ต้นเขาจะขาว รีบนะต้นรีบนะต้นเรียวนะครับ ต้น เขาเรียกอะไรต้นแบนนะครับไม่ต้นกลมนะ ต้นแบนเขียว นะครับ เขียวเป็นเงาเขียวเป็นด้านนะครับเขียวด้านเกิดอะไรขึ้นเขียวเงาสมบูรณ์ เขียวด้านเป็นยังไงนะครับต้องดู อันนี้แปลงเขาเรียกอะไรแปลง กฐินรงค์ที่โละนะครับนี่ สวยสดงดงามนะครับ คือ ก็แปลงแท้งน้ำสวยทุกแปลงนะครับ เนี่ย ยิงแปลงนี้ ตอนนี้เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวจะ หว่านเคมีสักหน่อยนะครับปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยรองพื้น10 กิโลต่อไร่แล้วก็ ไม่ถึง10อะประมาณอาเฉลี่ยว่า10นะครับ เพราะว่า15ไร่มันตกกี่ลูกนะวันนั้นหมดไป3ลูก150กิโล5 35 ประมาณ 5-10 กิโลนะครับต่อไร่ เยอะกว่านั้นก็ไม่ดีนะครับ ลองพื้นดูยังไงนะครับเนี่ยอันนี้ แปลงแท้งน้ำนะครับเนี่ย7 ไร่ ตรงนู้นโละนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะชมกันไปเรื่อยๆยันข้าวฝั่งนู้นแหละ แปลงนี้อยู่หลังวัดนะครับแปลงนี้อยู่หลังวัด แปลงต้นสักก็จะเหลืองหน่อยนะครับ มาเรื่องของความสมบูรณ์ของข้าวโพดเหมือนเดิม ความสมบูรณ์ของข้าวโพดนะครับไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับไม่ได้อยู่ที่พันธุ์อย่างเดียว อยู่ที่ระยะนะครับปัจจัยอยู่ที่ระยะด้วยนะครับ ระยะ ต้นระยะ ร่องนะครับเป็นยังไงนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยยังไม่ถึงเดือนนะครับ20วันนี้วันที่28นะครับ27 28นะประมาณนั้น28วันนะครับ ก็เนี่ยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเช้าจะถ่ายให้ดูนะครับ ติดตามกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องตารางเดี๋ยวทำให้นะครับตอนนี้ยังไม่ว่างเลยประมาณ3 ทุ่มเพิ่งทำงานเสร็จนะครับเพิ่งหว่านปุ๋ยแปลงนู้นเสร็จ แล้วก็เพิ่งมาปั่นแปลงโน้นนะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะ เดินไปเรื่อยๆนะครับความสมบูรณ์ของข้าวโพดก็คือดูยังไงนะครับ ดูความสมบูรณ์ของข้าวโพดนะนี่ ลำต้นเขาจะแบนนะครับไม่กลม ลักษณะโคนต้นไม่ม่วงนะถ้าม่วงเริ่มฉ่ำน้ำนะแสดงว่าได้รับน้ำมากเกินไปนะครับเริ่มเหลือง นะครับ เนี่ย ดูโดยรวมนะครับ หนอนไม่มีกินนะครับขอให้7วันฉีด7วันเลท10วันนะครับ10วันนี่คือขี้เหร่นะครับนี่ นะตอนกลางคืนเราก็มาบินดูว่ามาดูว่าเนี่ยตอนเย็นเนี่ย มีหนอนไหมมีอะไรไหมนะครับมี หนอนผีเสื้อบินไหมนะครับเราก็ดูเอานะครับ ผมก็ตรวจตาตลอดนะครับไม่ใช่ทุกคืนหรอก คืนไหนมีแรงคืนไหนงานมันน้อยงาน มันไม่ค่อยหนักก็มาเดินตรวจแปลงนะครับว่ามัน อากาศแบบอบอ้าวอย่างเงี้ยมันจะมีหนอนลงนะครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะรู้เองว่า อากาศแบบเนี้ย หนอนลงหรือยังนะครับ6วันมีนะ5วันก็มีนะครับฉีดแล้ว คืออากาศอบอ้าวก่อนฝนจะตกเนี่ย หนอนผีเสื้อ เขาฟักไข่เกิดได้เร็วนะครับ แต่ถ้าอากาศหนาวๆไม่ค่อยออกอีกนะครับ สังเกตดูถ้าอากาศหน้าร้อนเนี่ย7วันนี่ ช้าแล้วนะครับ สังเกตดูเอาละกันนะครับเดินดูไปเรื่อยๆอันนี้ฝนตกวันตกเยอะนะครับ3วันติดนะเละ คือ เหยียบลงไปนี่ไม่ได้เดินลงไปไม่ได้นะครับเละตอนนี้กำลังเริ่มแห้งแล้วประมาณมา3วันแล้วเนาะ แต่หน้าดินกลางวันเนี่ยยังมืดอยู่เลยนะครับยังไม่มีคำว่าขาวแสดงว่าดินนี่อุ้มน้ำมาก ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับโดนฝนเดี๋ยวจะเดินน้ำหยดนะครับ พอดีจะเดินแล้วก็อ้าวฝนตกก็เลยปล่อยนะครับ คือแต่ละพื้นที่ระบบน้ำไม่เหมือนกันนะครับแหล่งน้ำปั๊มอุปกรณ์เป็นยังไงเหมาะสำหรับแบบไหนโทรมาสอบถามครับปรึกษา ไม่ใช่ว่าคุณอยากทำน้ำราดแต่น้ำคุณไกล คุณอยากทำน้ำหยดแต่บ่อคุณเป็นสนิม อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณอยากทำน้ำพุ่งแต่บ่อคุณไกล มันทำไม่ได้นะครับคุณอยากทำสปริงเกอร์แต่เครื่องมือคุณไม่พร้อม หรือคุณมีอยู่แล้วแล้วที่ของคุณเป็นที่นาทำไม่ได้นะครับ ที่นาอิ่มจัดนะอิ่มเกินนะครับ ตอนนี้ วิธีที่ดีที่สุดนะครับณตอนนี้ ร่องเดียว60ระยะต้น 15-20 วางน้ำหยดทุกร่องจบครับน้ำหยดเน้นครับ ประมาณนั้นจบเจ็บแต่จบนะครับ บอกเลยว่าเจ็บแน่นอนแต่จบ จบเลยจบแบบสวย happy ending นะครับ พรวนนะครับเวลา ก่อนหยอดต้องมีความชื้นนะดึงใส่นาของท่านนะแล้วก็ไถปั่นหรือจะปั่นหรือยังไงนะครับ พยายามนะอันนี้ก็ดูไปนะครับเนี่ยทั้งหมด เดี๋ยวกลางวันจะเดินให้ดูนะครับข้างในตอนนี้มันเปียกเนาะ เนี่ยลำต้นของเขานะครับนี่ นะไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แปลง กระถินนะครับ คือ2แปลงนี้ดินเสียนะครับ ทำอ้อยมาเยอะเกินแล้วก็ปลูกกระถินนะครับพอโละหน้าดินใหม่อันนี้นะครั้งแรกนะครับ คราวแล้วเสียไปนะครับฝนเยอะเกิน แล้วก็มีการไถโน่นนี่นั่น2รอบ3รอบ แล้วก็เริ่มเนี่ย เพราะว่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ดีนะครับเมื่อก่อนเขาทำมันบ่อยเป็น10ปี ดินแข็งครับไถไม่เข้านะขนาดมีความชื้นยังไถแบบขูดๆขีดๆความชื้นไม่ลงล่างนะครับไถผ่าน3ก็ไม่ได้เรื่องเป็นก้อนเป็น อยากให้ดูเหลือเกินครับเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะมาเช่าเนี่ยผมมารับจ้างไถไร่เขาก่อนเพราะว่าผมไปอยู่กับ เมื่อก่อนผมไม่อะไรเลยนะผมไปอยู่กับเสี่ยผมไปอยู่กับเฒ่าแก่ไร่อ้อยกับอุปกรณ์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีแล้วก็จะ มาทำของตัวเองเลยมันไม่ใช่นะครับเวลาผมเป็นลูกน้องเขามาก่อนนะครับเขาสอนเขาขับรถดูแลรถ เป็นยังไงวิธีการไถไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตัวเองจะเก่งขึ้นมาเลยมันไม่ใช่นะครับ เนี่ย แปลงนี้ก็ ถือว่าสวยนะครับฝั่งนี้สวยทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมีแปลงแค่แปลงกฐินนะครับที่มัน ดินไม่ค่อยดีเนาะทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวต้นอะไรมันก็จะเป็นจุลินทรีย์ ให้กับข้าวโพดรอบต่อไปเนาะ พูดถึงว่าการสมบูรณ์ความสมบูรณ์ของข้าวโพดเป็นยังไงดูว่า รองพื้นเราได้ผลไหมรองพื้นเราโอเคไหมนะครับก็ดูมาแล้วกันครับเกิดแล้วมันเขียวดีไหมฮอร์โมนเราดีไหมนะครับ 2-3 วันนี้ใบผึ่งไหมใบเขียวไหมยอดเดินดีไหมรากเดินดีไหมดูสิคุยดูสิ นะครับ คุยดูซิรากมันแตกถึงไหนแล้ว เอาน้ำฉีดดูซิสักต้นหนึ่งนี่นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นกอแล้วก็ดึงถอนซะ เดินดูตรวจแปลงของท่านนะครับ ตรงไหน3แล้วก็ถอนมันเสีย2ก็ยังไว้ได้ ตรงไหนถี่เกิน ตรงไหนที่มันเนี่ยระยะเนี้ย30วันเนี่ย มันจะขี่ต้นคนอื่นละ ถ้าเกิดว่ามันอยู่กันเยอะ นะ ต้นที่มันอยู่กันเยอะ ต้นไหนที่มัน รับไม่ได้ อยู่ไม่ไหว มันก็จะเล็ก แล้วก็เสียมทิ่มซะนะครับ ไม่ต้องถอนนะ รากมันพันกันอยู่ ไปถอนปุ๊บมันก็ชะงักนะ ต้นจริงแล้วก็ชะงัก นะครับ อันนี้คือแปลงแท้งน้ำนะ แท้งน้ำอยู่นู่น มาพูดถึงความสมบูรณ์นะครับ 1ก็คือลักษณะต้นจะ แบนใบพึ่งนะครับ ไม่ว่าพันธุ์อะไรก็ตาม ลำต้นมีสีม่วงอ่อนนะครับ ถ้าสีม่วงเข้มแสดงว่าต้นข้าวโพดเริ่มจะ ชะงักน้ำนะเริ่มจะชะงักน้ำมีการเหลืองออกเหลืองตองอ่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเช้าจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะสี อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ คือ ต้องบอกอย่างนี้ อันเนี้ยยังไม่ได้เคย ยูเรียนะยังไม่ได้เคย แตะยูเรียยังไม่ได้เคยแตะ16หรือว่า21นะครับมาขายของอีกแล้ว <laughs> ไม่ มันก็เป็นการลดต้นทุนแล้วกันนะครับแล้วก็ซึ่ง อันเนี้ย หว่านนะครับ ไร่ละ กี่ลูกนะ ไร่ละ30กิโลต่อไร่นะครับจะให้ดีนะรอบหน้าผม จัดเลยครับก่อนทำรุ่นก่อนพรวนร่องเนี่ยพรวนร่องเนี่ย ไร่ละลูกไร่ละลูกจบนะครับลูกละ350จบเลยครับปุ๋ยอินทรีย์เสร็จปุ๊บวางน้ำหยด เอายูเรียมาทางน้ำหยดจบ ใส่ฮอร์โมนไปด้วย นะจบเลยครับแบบจบแบบ เจ็บจบแล้วก็สวยนะครับแค่นั้นเองไม่มีแอ่งไม่มีอะไร ไม่ ได้เชียร์นะครับแต่ว่าก็ดูเอา ดูว่า ปุ๋ยของคุณที่ใช้มัน โอเคไหมนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมทดลองปุ๋ย เอามาส่งที่บ้าน ผมบอกดีผมก็บอกดีผมบอกไม่ดีก็ไม่ดีนะครับบอกว่าโอเคไหม ถ้ามันคุณภาพเท่ากันเราก็มาเทียบราคาและ ระยะยาวนะครับระยะยาวปุ๋ยอินทรีย์มีหลายแบบนะครับ บักหรือเปล่านะครับหมักถ้าไม่หมักรองพื้นข้าวโพดก็ไม่ได้กินนะครับเดือน2เดือนค่อยได้กิน หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบแร่ธาตุนะครับจากถ่านหินนะครับ ไม่ได้เป็นอินทรีย์ที่มันมาจากต้นพืชนะครับแล้วก็มาทำกระบวนการการหมักเติมจุลินทรีย์นะอาหารของเขา แล้วย่อยสลายเป็นฮิวมัสนะครับ ทำให้ มาเป็นอาหารของต้นพืชต่อไปนะครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้แตะเคมีเลยสักอย่างนะครับยังไม่ถึงเดือนเนาะเดี๋ยว1เดือนจะผ่านจะหว่าน21หรือว่าจะหว่าน 4600 ก็ว่ากันไป เดี๋ยวงามๆเนี่ยเดี๋ยวจะ1ล็อกตรงนู้นงามๆนะครับ เดี๋ยวจะหว่าน21ให้ดูแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยูเรียนะครับ เดี๋ยวจะหว่านให้เห็นเลยว่ามันเท่ากันไหมลักษณะการเขียวกี่วันนานไหม นะครับติดตามกันต่อไปนะครับโอ้โห13นาที อ่ะยังไม่เดินไม่ถึงไหนเลยยาวหน่อยนะครับเนี่ยยังไม่ได้แตะเคมีเลยสักนิด นะครับ แต่นะครับผมถึงบอกอย่างนี้ เวลาคุณทำ ถ้าคุณปรับที่ไม่ดีแล้วคุณเจอฝนหนักๆหรือคุณให้น้ำฉ่ำมากเกินไป คุณใส่ให้ตายใส่ปุ๋ยอะไรปริมาณเท่าไหร่ ยังไงมันก็กลับยากนะครับถ้าน้ำมันฉ่ำอยู่ตลอดแล้วฝนซ้ำผมบอกเลยว่า ยังไงมันก็ไม่กลับนะครับไม่ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ตามถ้าเกิน30วันขึ้นไปเตรียมรอได้เลย ถ้าเรายังหาทางออกน้ำไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวโพดทำกันเยอะแต่ไม่ใช่ว่าจะได้ผลผลิตเยอะนะครับลองมองในภาพรวมดูว่า มันโอเคไหมมันสำหรับเหมาะสำหรับการลงทุนการลงแรงของเราหรือเปล่านะครับ เนาะ เดินดูไปเรื่อยๆแปลงนี้โละนะครับคือแปลงนี้มันเป็นแปลงที่ โละจากข้าวโพด เก่ารอบที่แล้วนะ6818นะครับ คือไม่ไหวก็เลยไม่อยากไปต่อก็เลย ไถแล้วปั่นแล้วหยอดก็คือรู้แหละว่ามันแห้งนะครับข้างหลังเนี่ยมันแห้งแล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวหยอดไปปุ๊บก็จะวางน้ำสายน้ำหยดนะครับอันนี้ปั่นทิ้งไปนะอันนู้นปั่นรอบ2เดี๋ยวพาไปดู คือ ถ้ามันไปไม่รอดผมก็จะจัดการมันเสียไม่ต้องเสียเวลานะครับ27ไร่ก็เหลือประมาณ25นะครับตรงนี้ประมาณ2ไร่เดี๋ยวจะปลูกพัน 789 339แล้วก็ปลูก ระยะร่อง3แบบนะครับมาดูกันว่า ร่องเดี่ยวพรวนร่องเป็นยังไงร่องคู่เป็นยังไงยกร่องเป็นยังไงนะครับ ยกร่อง60เป็นแบบไหนนะครับระยะต้นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ จะให้เห็นฉะให้เห็นนะครับใส่ปุ๋ยรองพื้นกับไม่ใส่เดี๋ยวจะไม่ใส่สักแถวหนึ่งแล้วก็ใส่นะครับดินเหมือนกันที่เหมือนกันทุกอย่างเวลาพันเท่ากันหมด เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันโอเคไหมนะครับรองพื้นด้วย16ไป8หรือ21ดีหรือรองพื้นด้วยยูเรียนะครับ อันไหนมันดีอันไหนมันแข็งแรงกว่ากัน นะครับอันไหนมัน work กว่ากันอันไหนมันต้นทุนนะครับอันไหนประโยชน์มันสูงสุดอันไหนประโยชน์มัน ด้อยนะครับ เนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับโอ้เดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะ อันนี้เป็นแปลงแท้งน้ำนะครับ แปลงแท้งน้ำยาฮอร์โมนนะครับเดี๋ยวจะฉีดให้ดูแต่ก็คงไม่มีโอกาสที่จะลองตัวอื่นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ฉีดเองรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าจะทดลองให้ดูนะครับว่า ฮอร์โมนที่ขายอยู่นะครับน้ำหมักที่ขายอยู่กับ25 5มันต่างกันแบบไหนนะครับ มันมีลักษณะแบบไหนเนาะแต่ก็พูดไปหลายคลิปแล้วล่ะนะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง นะครับ มันช่วยประโยชน์ แบบไหนข้อเสียเป็นแบบไหนนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ เดินไปเรื่อยๆอันนี้ที่ปั่นแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้น่าจะลงพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ ก็คือ ปุ๋ยที่นำเสนอเนี่ย ไม่ใช่ว่า คุณจะไปใส่แล้วมันจะบึ้มเหมือนผมไม่ใช่นะครับแต่ละดินนะครับคุณทำข้าวโพดมากี่รอบ คุณเตรียมดินเป็นยังไงนะครับไม่ว่าใส่ปุ๋ยอะไรก็ตามถ้าคุณปล่อยให้หญ้ารกปล่อยให้แห้วหมูขึ้นยังไงมันก็ไม่โตถูกไหม ยังไงมันก็ขุนไม่ขึ้นใส่ยูเรียไปยังไงมันก็ไม่ได้ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างถ้าคุณทำดินได้ perfect คุณทำดินได้ เนียบพอนะครับไม่มีหญ้าปั่น2รอบ3รอบนะครับ คุณมีศักยภาพที่ดูแล้วมันแบบ มันโอเคอะนะครับ คือทำแล้วมันเอ้ย เสีย เพิ่มอีกสักไร่ละ200แต่ได้คุณภาพที่ฟ้ากับเหวคุณยอมไหมครับ อะไรอย่างนั้นนะ ผมก็จะถามว่า รับจ้างเนี่ยเอ้ยพี่ปั่นอีกรอบนึงโอเคไหมเพิ่ม อีกไร่ละ150 200แล้วแต่ดินทรายดินเหนียว พื้นที่นะครับ ไหวไหม ถ้า มันปั่นแล้ว เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้าไม่ปั่นเป็นอย่างนี้อย่างนี้เปรียบเทียบเอานะครับ อันนี้คือแปลงแทงน้ำนะครับ อันนี้หยอดซ้อนเนาะเดี๋ยวจะเสียมทิ่มสักหน่อย งามโปดเลย ก็ไม่ได้มาเชียร์นะครับไม่ได้มาเชียร์ปุ๋ยอินทรีย์หรอกแต่ว่านำเสนอปุ๋ยที่มัน คือราคา350อ่ะมันไม่เกินเราหรอกนะครับเทียบกับ1688ไม่ได้เลยนะครับ คือ1688อะเทียบไม่ได้เลยนะครับ แถวต่อแถวนะข้างในโน้นพอดีมันหว่านยูเรียไปแล้วมันแก้ไปแล้วมันก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับลืมเหมือนกัน ทีนี้ถามว่า ปุ๋ยนะครับเนี่ยมันยังไม่ได้โดนเคมีสักหยดยังไม่ได้ดูโคโดนเคมีสักเม็ดเลยนะครับ เนาะ ฉีดยาไป3รอบปุ๋ยอินทรีย์ ตรงนี้แปลงนี้2ไร่หมดไปลูกครึ่งนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินถ่ายให้ดูกลางวัน ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งแปลงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คือปุ๋ย มีอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักๆนะครับมีขี้หมูนะครับ ขี้หมู ขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็ ลำทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่ามันคืออะไรมันให้อะไรไนโตรเจนใช่ไหม แล้วก็อะไรครับขี้เคสขี้เคสคืออะไรขี้เคสก็คือจาก กากน้ำตาลที่เขากลั่นมาเป็นน้ำตาลนะครับใกล้โรงงานน้ำตาลเนาะแถวนี้มันแหล่งน้ำแหล่งโรงงานน้ำตาลทั้งหมด มีตั้งกี่โรงนะครับ 4-5 โรงเป็น10โรงในจังหวัดเนี้ย คือมันก็จะมีขี้เคสนะครับจากกากอ้อยมันได้อะไรครับโพแทสเซียมฟอสฟอรัสถูกไหม เอามาหมักนะครับส่วนขี้หมูก็จะเป็นอะไรครับไนโตรเจนถูกไหมลำไนโตรเจน แล้วก็เอาจุลินทรีย์อะไรมาหมักล่ะ เราไปเอาจุลินทรีย์ที่มันจุลินทรีย์คืออะไรครับจุลินทรีย์ก็คืออะไรครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วการเกษตรมันคืออะไรครับสิ่งมีชีวิตที่เล็กๆถูกไหมจุลินทรีย์มีทั้งตัวดีและตัวร้าย มันต้องเอามาจากไหนล่ะนะครับ ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นไหม เวลาหมักมาเวลาทำกระบวนการการทำนะครับจากโรงงาน อบร้อนอบเย็นนะอบร้อนมากเกินไปอุณหภูมิสูงมากเกินไปปั้นเม็ด จุลินทรีย์ตายไหมนะครับเอามาเป็นปุ๋ยเราต้องไปเข้าห้องแลบว่ามันมี จุลินทรีย์ไหมมีธาตุอาหาร เท่าไหร่นะครับ เนาะ มันต้องไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะทำกันเล่นๆคือราคานี้มันใกล้วัตถุดิบ แล้วก็ เขาเลือก dealer แต่ เกษตรกรนะครับ ช่วยเกษตรกร แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพตามใจเกษตรกรนะครับไม่ใช่ตามใจฉันนะครับ ก็ออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็ตอนนี้ใครอยู่ใกล้ๆนี้รีบมาดูนะครับเดี๋ยวจะ หว่าน ยูเรียแล้วครับ10 ไร่ต่อสัก2 ลูกพอนะครับพรมๆให้มัน ขึ้นอีกสักหน่อย แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะดูอีกทีว่าอาการ ใส่แบบเนี้ยนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์เดี๋ยวจะใส่ไร่ละลูกนะครับแล้วก็พรวนเสร็จปุ๊บก็ให้น้ำแล้วก็ดูอาการอีกทีหนึ่ง1 เดือนมันเป็นแบบนี้ไหมถ้ามันงามกว่านี้ เราก็ลดยูเรียลงหรือถ้าวางน้ำหยดก็จะเป็นสายน้ำหยดละ ใส่10 กิโล20 กิโลคนไปนะครับแค่นั้นเองเนาะ ข้าวก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องข้าวยาวๆหน่อยแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าชาวนามันลืมตาอ้าปากกันได้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็ชาวไร่ข้าวโพดเนาะ มัน มีของดีก็ต้องมาบอก นะอุดหนุนกันครับแล้วเดี๋ยวรถเกี่ยวมาแน่นอนนะครับ ถ้าทำไร่ข้าวโพดอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็ต้องในเชิงธุรกิจแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละ 350ครับลูกหนึ่งเม็ด สูตรมีสูตรเดียวนะครับ ก็รับมา300แหละ บอกตรงๆรับมา300ขาย350กำไรลูกละ50 บาทนะครับ ขายกี่ลูกถึงได้รถเกี่ยวรถเกี่ยวต้องประมาณ 1.5 ล้านนะครับ รถเกี่ยวมือ2เนี่ยล้านหนึ่งเทเลอร์500,000ไหนจะค่าซ่อมค่านู่นค่านี่นะครับแต่เราจะเกี่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ FC จะเกี่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้บอกนะครับ เราก็มาคุยกันว่ามันเป็นแบบไหนลานตรงนู้นลานตรงนี้เครื่องเกี่ยวเป็นแบบไหนนะครับ เรามาสายนี้แล้วก็ต้องสุดนะครับ เอาให้สุดไปเลย ขี้เกียจมานั่งรอรถเกี่ยวนะครับวันนี้วันนู้นวันนั้นเกี่ยวแบบนี้ไม่ดีเกี่ยวอย่างนั้นไม่ดีเราเข้าใจเพราะเราปลูกอยู่ตลอด เรา ทำอยู่ตลอดเรารู้ว่าเกี่ยวแบบไหนเราแต่งแบบไหนทำให้มันไม่ออกตูดแล้วข้าวโพดเรือมันไม่มี ผมถามว่าคุณปลูกร่องคู่ร่องยกร่องคุณไม่ได้พรวน คุณเอาข้าวโพดเรือรอบที่แล้วออกได้ยังไงนะครับถ้าคุณทำ5 ไร่ 10 ไร่มันเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณทำ100 ไร่แล้วคุณเอาข้าวโพดเรือออกยังไงข้าวโพดเรือก็คือข้าวโพดที่มาจากรอบที่แล้วนะครับซึ่งมันโตกว่าชาวบ้านเขามันขี่แต่มันไม่มีฝักนะครับ คุณออกยังไงนะครับเพราะว่าเราทำตลอดเนาะ เนี่ย ถ้าใครทำปีละครั้งก็แล้วไปนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องพรวน มันเป็นยังไงนะครับมันการล้มมันยังไงครับทนแล้ง ศึกษาเอาครับดูวิธีการพิจารณานะครับแล้วก็ปรับ มาเป็นวิธีใช้ของเรานะแล้วก็ ปรับเปลี่ยนนะครับจากการที่ใช้ยูเรียหนักๆทำให้หน้าดินแข็งผมเป็นคนหนึ่งที่ ไถ นะครับ แปลงของลูกไร่อยู่ตลอดเวลา ความชื้นขนาดนี้ฝนตกประมาณนี้มันต้องลงลึกมันต้องตั้งแบบนี้แล้วมันจะลงขนาดนี้นะครับจากเมื่อก่อนที่เอ้ยเขาทำมันเขาโละอ้อยมามันไถแบบนี้มันได้แบบนี้ดินมันรัด ผมอยู่กับแปลงตลอดเวลาอยู่กับดินเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อยู่กับดินตลอดเวลา เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยดินตรงนี้เสียมากนะครับ เนี่ย ผมจะหยิบให้ดูนะครับเนี่ย ไม่ได้ออกแรงนะครับเนี่ย ดินเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในจะพาไปดูว่า มี FC มาเที่ยวหาแล้วก็ดูว่า ค่า pH เท่าไหร่ 5.5 นะครับ 5.5 ไม่เกิน 6 นี่คือความชื้นของการปลูกพืชนะครับ ไม่ใช่ความชื้นเขาเรียก ค่า pH นะครับที่เหมาะสมสำหรับในการปลูกพืชเนาะ5 ถึง 6 5.5 เนี่ยสวยสุดเลยนะครับเป็นอันนี้คือที่สุดแล้ว ถ้าดินกว่านี้นะครับกดกว่านี้ไม่ไหวนะครับ ข้าวโพด ต้นพืชไม่ได้กินปุ๋ยนะครับ เนาะ ด่างกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับ ต้นข้าวโพดไม่โตนะครับลองดูเอาเนาะ ซื้อที่วัดดินมาตรวจเอานะครับถ้าส่งห้องแลบมันนานเกิน3 เดือนกว่าจะได้ตามแล้วตามอีกเบื่อเหลือเกินนะครับภาครัฐ เอาดินไปตรวจได้ครับดูการเก็บดินใน YouTube ต่างๆแล้วก็เอาไปส่งสถานีหรือหมอดินใกล้บ้านท่านนะครับ ให้เขาตรวจว่าเป็นดกกดเป็นด่างยังไงค่าธาตุอาหารเป็นแบบไหนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 1% ของ สารนี้ <coughs> สารตัวนี้นะครับ มันให้อะไรกับต้นพืชต้นพืชมันต้องการกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ เอาให้จริงเอาให้จังนะครับแล้วก็ปังไปด้วยกันนะครับ ผมไม่ยอมให้ใคร ขาดทุนอยู่คนเดียวหรอกนะครับผมขาดทุกท่านก็ขาด <laughs> ถูกไหมผมได้กำไรทุกท่านก็ต้องได้กำไร แต่ผมยังเน้นย้ำคำเดิมนะครับ1688 2100ยูเรียอินทรีย์ ถือว่าตอนนี้ยังไม่ทิ้งนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะอินทรีย์จ๋าเลยจะยูเรียจ๋าเลยมัน <coughs> ก็คือ แต่ละที่แต่ละดินแต่ละพันธุ์แต่ละอากาศ ดิน นาดินไร่ไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะ คุณปลูกอะไรมาก่อน ดินของคุณเตรียมได้ดีแค่ไหน ปุ๋ยก็เปลี่ยนแล้ว ปริมาณก็เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณจะมาตามผมตลอดไร่ละลูกละลูกมันก็ได้ มัน ของผมมันไม่ต้องถึงนะครับ เพราะว่ามันมีอินทรีย์วัตถุทำมานานแค่ไหน คุณทำข้าวโพดมากี่รอบ คุณไถยังไง คุณไถมีความชื้นไหมอะไรยังไงนะครับ คุณเติมอินทรีย์วัตถุ คุณเติมจุลินทรีย์ให้กับดินไหมนะครับ ถ้าคุณไถกบไปแล้วคุณไม่มีจุลินทรีย์ในดิน คุณใช้แต่เคมี คุณใช้แต่ยาอะไร มันก็ตาย ไม่มีจุลินทรีย์ก็มันก็ไม่ย่อยสลาย คุณไถทิ้งเป็นปี มันก็ไม่มีอะไรมาย่อย ให้มันกลายเป็นอาหารต้นพืชไปได้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลางวันมาถ่ายให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ ก็ใครสงสัยยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับ เบอร์โทรก็อยู่คำว่าเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปนี่แหละครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ